อ่ะก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noon Kotchamon เนาะ อ่ะโอเควันนี้เราก็จะมากับการรีวิวรองพื้นกันอีกแล้วเนาะแต่ก่อนอื่นนุ่นก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรอดูคลิปของนุ่นเนาะซึ่งนุ่นไม่ได้อัพคลิปมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เออโอเคก็ที่เราบอกว่าจะมารีวิวรองพื้นกันอีกแล้วก็คือรีวิวรองพื้นคุชชั่นของเกาหลีนั่นเองทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะก็คือตัวนี้นั่นเองนี่นะคะ เป็น รองพื้นคุชชั่นของ JUNG Saem Mool นะ ชื่อรุ่นว่า Essential skin nuder Long Wear Cushion เนาะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมี สองสูตรด้วยกันเลยก็คือสูตรรุ่น Glow สำหรับคนผิวแห้งเนาะก็จะเป็นผิว glow ผิว อิ่มน้ำซึ่งทางเราก็ไม่เหมาะนะคะเพราะว่าเป็นคนผิวมันนั่นเองนะ รุ่นที่เราบอกก็คือรุ่นของ Long Wear นั่นเองเนาะสำหรับคนที่ผิวผสมถึงผิวมันก็แนะนำให้ใช้เป็นรุ่นนี้ดีกว่าเนาะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยจะบอกว่า นุ่นไม่ได้ sponsor นะจ๊ะก็คือรีวิวในการจ่ายตังเองรีวิวตามความจริงเนาะ อ่ะ เอ่อสีที่นุ่นเลือกมานะเป็นสีเบอร์ ยี่สิบเอ็ดนะคะมีเดียมนะ อ่ะ ซึ่งนุ่นซื้อจากทางออนไลน์เพราะฉะนั้นนุ่นก็จะไม่รู้สีเหมือนกันนะก็เดี๋ยวเราจะมาแกะ ดูพร้อมๆกันเลยเนาะ โอ้ตื่นเต้นนะใช้ครั้งแรกเหมือนกันอะ ในตัวกล่องของเขาก็จะมีตลับคุชชั่นมาให้นะคะแล้วก็มี รีฟิลมาให้หนึ่งอันเนาะก็ราคาก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะไปดูกันเลยตั้งแต่พันต้นๆจนถึงราคาเต็มพันสี่นะคะแล้วแต่ร้านแล้วแต่อะไร ที่เพื่อนๆจะลองซื้อนะคะ อ่ะโอเคตลับแกะมาตลับของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ฝาของเขาจะเป็นสีเนื้อๆแล้วก็ข้างๆตลับก็จะเป็นสีดำเนาะ เออก็ ตลับก็มีความใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะความหนาก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณข้อนิ้วได้ นะคะ เพราะก็เป็นตลับที่น่าใช้แล้วก็ ดูหรูหราอยู่นะคะอ่ะโอเค ก็ต่อไปเราก็ต้องมาดูสีกันใช่ไหม ก็ลองแกะกันหน่อยเนาะนี่หน้าของเขาเนาะก็จะมี ภาพคุชชั่นมาให้เนาะอุ้ย ภาพคุชชั่นนิ่มเหมือนกันนะ แล้วก็มีกระจกมาให้นะคะก็มีแผ่นซีล พลาสติกมาให้เนาะแล้วก็แกะออกมาก็จะเป็นอันนี้เนาะ นี่ นะยังไม่ได้แกะอะไรนะเราก็มาดูสีกันเลยเนาะนี่เขาก็จะมี แปะมาให้เนาะนี่นะคะ มีกลิ่นหอมนะหอมแบบ ดอกไม้ดอกไม้นะคะอ่ะโอเคสีก็ อ่ะนี่นะคะ อันนี้คือสีมีเดียมเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะ ก็สีขาวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่า จะขาวกว่านุ่นนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร ส่วน undertone นั้นโทนสีเหลืองนะคะใช้ได้แต่ว่าสำหรับนุ่นก็ อาจจะขาวไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเรามาดูกันอีกทีว่าสีมันจะ drop ลงหรือเปล่าเนาะ เออก็จากที่นุ่นดูรีวิวมาเขาก็จะ tap ของจะ tap cushion ก่อนแล้วก็มา mix บนนี้แล้วก็ลง ที่หน้านะ โอเคนุ่นก็จะ tap ลงไปนะคะ นี่ แล้วก็ หมุนวนที่ เขาให้วนนะ อ่ะนุ่นลงเสร็จแล้วข้างหน้าน้องก็จะเห็นความต่างอยู่นิดนึงเนาะ นี่นะคะข้างที่ทาแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะก็เห็นว่า มันขาวขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่นจับเนี่ย แห้งนะแต่ว่าเห็นไหม มันก็ยังมี การเล่นแสงอยู่เนาะ อ่ะอย่างนุ่นจะลงอีกข้างให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ อ่ะโอเคนุ่นก็ลง cushion ของ JUNG SAEM MOOL ทั่วใบหน้าเนาะเทียบกับคอนี่ก็สว่างกว่านิดนึงนะคะ เนื้อสัมผัสเนี้ยคือแห้งนะแห้ง matte นะแต่ว่าไม่ได้ matte แห้งนะยังมีความสบายผิวแล้วก็หนึบๆอยู่นิดนึงเพื่อความชุ่มชื้นผิวเนาะแต่โดยรวมก็คือ matte นะคะ อ่ะถึงเขาจะ matte มันก็ยังมีการเล่นทรงเล่นแสงเออให้ดูเป็นผิวอยู่นะนี่ นะ อ่ะส่วนการปกปิดนะคะ ปกปิดเลยนะรอยดำรอยแดงนี่คือหายไปเลยนะ เพราะว่าเพราะตอนนี้นุ่นไม่ได้มีสิวที่เม็ดใหญ่มากแต่ว่าจะมีรอยสิวนิดๆหน่อยๆนะก็ปกปิด ดีเลยนะอ่ะแล้วก็การเบลอรูขุมขนนะเบลอรูขุมขนได้ดีนะเนี่ยตรงเนี้ยนุ่นจะมีรอยที่แบบเรียกว่าอะไรรูขุมขนกว้างอยู่เนี่ยตรงเนี้ยหน้าแก้มตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยอันนี้คือ หายไปเลยนะ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตานะเนี่ย ปกปิดได้ระดับดีเลยเนาะแต่
Cushion ถ้าใคร
นุ่นก็ลง cushion ของ JUNG SAEM MOOL เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวนุ่นขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะโอเคนุ่นก็ไปแต่งหน้ากลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็จะดูผิวตอนนี้กันก่อนนะคะนี่เห็นว่า อ่าผิวหน้าก็ยังดีอยู่นะคะ นุ่นได้มีการเซตแป้งฝุ่นด้วยเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการเซต เอ่อคุชชั่นด้วยนิดนึง แต่นิดเดียวเท่านั้นประมาณตรง T-zone เท่านั้นนะคะ นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะคะ เออก่อนอื่นนุ่นจะให้ดูสีกันก่อนเนาะ สีคุชชั่นที่ทาไป สักพักหนึ่งแล้วก็ คุชชั่นที่เพิ่งทาไปนะคะ นี่คือที่ทาไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็อันนี้ที่เพิ่งทาเนาะก็จะเห็นว่า คุชชั่นมีการปรับให้สีนั้นเหลืองขึ้นนะ เพราะจากที่ดูนี่ก็จะอมขาวใช่ไหมนี่ก็ปรับให้เหลืองขึ้น ให้เซ็ตกับผิวมากขึ้นนะคะ ก็มีการปรับปรุงเล็กน้อยเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปก็จะไม่มีปัญหากับสีผิวมากเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทดสอบความติดทนและความคุมมันกันดีกว่าเนาะว่าคุชชั่นของ JUNG SAEM MOOL เนี่ยจะ ติดทนแล้วก็คุมมันกี่ชั่วโมงเนาะนุ่นจะไปทดสอบความคุมมันแล้วก็ติดทนประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะกันเนาะว่าคนหน้ามันใช้คุชชั่นตัวนี้จะคุมมันได้กี่ชั่วโมงเนาะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงยี่สิบสี่นาทีนะคะ ก็อีก ห้าถึงหก ชั่วโมงมาเจอกันอีกทีนะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ โอเคค่ะนุ่นก็กลับมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เวลาผ่านไป ห้าชั่วโมงกว่าเนาะก็ประมาณอันนี้เวลาหกโมงสิบเอ็ดนาทีนะ ก็จะให้ดูผิวหน้ากันก่อนนะคะ นี่ซูมเข้ามาเลย นี่นะคะก็คือ ผิวที่ได้จากการผ่านไปแล้วห้าชั่วโมงกว่าๆนะ ก็จะเห็นว่ามีความมันนะคะ อ่ะโอเค แล้วก็มาซับความมันกันดีกว่าเนาะ โอเค นุ่นก็ได้ไปซับความมันมาเสร็จเรียบร้อยเนาะก็ก่อนจะไปดูผลลัพธ์การคุมความมันนั้น ก็มาดูผลลัพธ์การติดทนกันก่อนเนาะว่าความติดทนนั้นติดทนดีหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตซูมมาให้ดูกันใกล้ๆนะคะ อ่า นี่ นี่นะคะก็จะเห็นว่าหลังจากที่ ผ่านไปแล้วห้าชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ซับความมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่า งานผิวยังงานดีอยู่นะคะ อ่า เห็นไหม ยัง อ่านุ่นขอดูกระจกก่อนนะ ก็จะเห็นว่า เออยังปกปิดดีอยู่เนาะ จะเห็นรอยชัดขึ้นบ้างนิดหน่อยที่รอยแดงอะไรเงี้ย นะคะ แต่ว่า เออการติดทนบริเวณรอบหน้าแล้วก็ การปกปิด รูขุมขนนี้ยังทำได้ดีอยู่นะ เนี่ยยังเห็นยังปกปิดดีอยู่นะคะ ก็ถือว่า โอเคนะในการที่ผ่านไปแล้วประมาณห้าชั่วโมงเนาะโอเค อ่ะส่วนในเรื่องการคุมความมันนั้นนะคะ นี่คือผลลัพธ์ของเราเนาะ ก็จะเห็นว่าการ ความมันของนุ่นก็ไม่ได้เต็มกระดาษนะ ก็ถือว่า คุมความมันอยู่ในระดับที่โอเคเลยรับได้นะคะ อ่าไม่เต็มแผ่นแต่ก็ถือว่าไม่ได้น้อย ไม่ได้น้อยจนผิดปกตินะเออก็สำหรับการติดทนแล้วก็การคุมความมันนั้นนุ่นให้ผ่านนะคะอ่า อ่ะมาส่วนในเรื่องของสีเนาะ สีที่นุ่นเลือกมาถือว่า สำหรับนุ่นเป็นสีที่พอดีกับผิวนุ่นเลยนะคะ อ่าสว่างกว่านิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมมันถือว่าโอเคกับหน้าผิวของนุ่นได้ดีเลยนะคะ คนที่ผิวเข้มกว่านุ่นแนะนำให้ใช้สี Medium Deep นะคะ ซึ่งเป็นสีที่เข้มที่สุดของเขาแล้วนะ มาส่วนในเรื่องของ แพ็กเกจเนาะ แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นตลับคุชชั่นปกติทั่วไปที่ เป็นคุชชั่นเนาะ ก็จะเปิดมาก็จะมีกระจกมีพับมาให้สมกับที่ราคาที่เราเสียไปเนาะ ในราคานั้นก็ พันนิดๆนะคะสำหรับเพื่อนที่มีงบสูงหน่อยก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่เพื่อนๆควรจะลองดูนะคะ คุ้มกับราคามากๆเลยเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Noon Kotchamon ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย